เคยรู้สึกไหมว่าทำตามสูตรสำเร็จของคนอื่นแทบตาย แต่ทำไมชีวิตเรายังติดบั๊ก ชีวิตติดบั๊กคือพอดแคสต์ที่จะพาคุณมา debug ความเชื่อผิดๆ เจาะลึกเบื้องหลังคำสอนสวยหรู และอัปเดต patch ความจริงให้ชีวิตแข็งแกร่งขึ้น เราจะพาคุณมาพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่เพ้อฝัน ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาด และหัวเราะไปกับความจริงเจ็บๆ ของโลกทุนนิยม กด subscribe เพื่อตาสว่างและแก้บั๊กชีวิตไปพร้อมกัน
ข่าวใหญ่ ผู้บริหารระดับสูงของ OpenAI บินมาไทยครั้งแรกในชีวิต แล้วบอกว่าคนไทยใช้ AI สูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ฟังดูดีใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่าที่เราใช้กันเยอะๆ คือการแปลภาษา ถามเรื่องส่วนตัว และดูดวง ในขณะที่อินเดียใช้ทำเกษตรแม่นยำ จีนใช้กับ Healthcare ไอซ์แลนด์ใช้รักษามรดกชาติ ชีวิตติดบั๊กตอนนี้จะพามาส่องบทสัมภาษณ์สุด Exclusive นี้แบบเจาะลึกว่าทำไมเราถึงเป็นแค่ผู้ใช้ที่เก่ง แต่ไม่ใช่ผู้สร้างคุณค่า สมรภูมิ AI ระดับโลกมันโหดร้ายแค่ไหน และไทยอยู่ตรงไหนของแผนที่ คำแนะนำที่เขาให้ไทยมันโลกสวยไป หรือคือโอกาสจริงๆ นี่คือบทสนทนาที่จะบอกว่า อนาคตของประเทศอาจไม่ได้อยู่ที่ผู้นำ แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ AI ถามหาหวย หรือถามหาวิธีแก้ปัญหากันแน่ ชีวิตติดบั๊กเบื้องหลังข่าวใหญ่ที่ไม่มีใครเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ชีวิตติดบั๊กพอดแคสต์ที่คุยเรื่องใหญ่ ๆ ของโลก ให้มันย่อยง่ายเหมือนเคี้ยวขนม แต่บางทีก็อาจจะติดคอก็ได้
ครับ วันนี้มึงมาแบบมีความหวังนะ มีข่าวดีอะไรมาเล่าให้กูฟังเหรอ
มีสิพี่ ข่าวใหญ่ระดับโลกเลยนะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผู้บริหารระดับสูงของ OpenAI คุณ Jason Kwon ซึ่งเป็นถึงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ CSO บินมาเมืองไทยครั้งแรกในชีวิต แล้วให้สัมภาษณ์กับ The Secret Sauce ของพี่เคนนครินทร์
โอ้โห ตัวท็อปของบริษัทที่เปลี่ยนโลกมาเลยนะ แล้วไง เขามาทำไม มาดูดวงเหรอ
<laughs> เกือบถูก แต่ที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าประเทศไทยคือผู้นำในอัตราการเติบโตของการใช้ AI เขาบอกว่า 75%ของคนไทยเคยใช้ ChatGPT หรืออะไรที่คล้ายๆกันแล้ว เราเป็น Early Adopter ที่เก่งมาก
อืม แล้วไงต่อวะ
อ้าว ก็ดีสิพี่ แปลว่าเราพร้อมสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัลไง
กูไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่กูแค่อยากรู้ว่า แล้วไงต่อ เราใช้เยอะนะเรื่องหนึ่ง แต่คำถามคือเราใช้เหี้ยอะไรกันวะ
นี่แหละค่ะประเด็น คุณเจสันควรเขาก็บอกเหมือนกัน เขาบอกว่าการใช้งานส่วนใหญ่ของคนไทยยังอยู่ในระดับผู้บริโภค เช่น แปลภาษา หาคำแนะนำส่วนตัว คุยแก้เหงา ไปจนถึงดูดวง
เห็นไหม กูว่าแล้ว ในขณะที่เรากำลังถาม Chat GPT ว่า เนื้อคู่หนูจะมาเมื่อไหร่คะ ประเทศอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว
เขายกตัวอย่างเลย อินเดียใช้ AI ทำเกษตรแม่นยำ เพื่อเพิ่มผลผลิต จีนเอา AI ไปอยู่ในระบบ Healthcare และโรงงานอัจฉริยะ ยุโรปก็ใช้ AI คุมมาตรฐานสินค้า หรือที่พีคสุดคือไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์ทำไม
ประเทศเขาเล็กมาก เขากลัวภาษาและวัฒนธรรมจะหายไป รัฐบาลเลยเอาข้อมูลชาติทั้งหมด ป้อนให้ AI เรียนรู้เพื่อรักษามรดกของชาติเอาไว้
โอ้โห ของเขาคือเทคโนโลยีทางวัฒนธรรม เพื่อความอยู่รอดของชาติ ส่วนของเราคือเทคโนโลยีทางความเชื่อ เพื่อความอยู่รอดของใจกูในแต่ละวัน คนละเรื่องเลยว่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างผู้ใช้ user กับผู้สร้างคุณค่า value creator
ใช่ แล้วภาพมันก็ใหญ่ขึ้นไปอีก เขาบอกว่าตอนนี้สนาม AI มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นแล้ว แต่มันคือสมรภูมิพหุขั้ว multipolar competition
แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ สงครามอัลกอริทึมนั่นแหละ ไม่ได้มีแค่ OpenAI แล้ว แต่มีทั้ง DeepMind ของ Google มี Anthropic มี Baidu Tencent หัวเว่ยจากจีนที่รัฐบาลหนุนหลังเต็มที่ มันคือสงครามภูมิรัฐศาสตร์ดีๆ นี่เอง
ถูกต้องค่ะ เขาบอกเลยว่า ใครคุมข้อมูล ใครสร้างโมเดลได้ คนนั้นคือผู้กำหนดทิศทางโลกในอนาคต มันคือโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของอำนาจเลย
ฟังแล้วก็เหนื่อยใจแทนประเทศเรานะ ในขณะที่มหาอำนาจเขากำลังสร้างกองทัพ AI กันอยู่ เรากำลังทำอะไร เถียงกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อยู่เลย แล้วเราอยู่ตรงไหนของสมรภูมินี้วะ เป็นแค่คนซื้ออาวุธเขามาใช้เหรอ
นั่นคือคำถามสำคัญเลย แต่เขาก็ให้คำแนะนำกับประเทศไทยนะ คุณควรเขาแนะนำว่าประเทศไทยควรโฟกัสที่จุดแข็งและโจทย์ใหญ่ของตัวเอง นั่นคือเกษตร การศึกษา และการเข้าถึงที่เท่าเทียม
พูดนะมันง่าย เกษตร ปัญหาหนี้สินเกษตรกร ปัญหานายทุน ปัญหาน้ำแล้ง เราแก้กันได้หรือยัง การศึกษา ปัญหาความเหลื่อมล้ำ หลักสูตรที่ล้าหลัง ครูที่ภาระงานล้นมือ เราขยับไปถึงไหนแล้ว
ก็จริง แต่เขามองว่า AI จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ไงพี่
มันช่วยได้ถ้าโครงสร้างพื้นฐานเราพร้อม แต่นี่มันเหมือนเรามีรถเฟอร์รารี่ AI แต่ถนนแม่งยังเป็นลูกรังอยู่เลยอะมึง เขาพูดเหมือนทุกอย่างมันง่าย แค่เอา AI ไปแปะแล้วมันจะดีขึ้นเอง ซึ่งมันโลกสวยไปหน่อยไหม เขาอาจจะไม่เข้าใจบริบทปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกในบ้านเราไง
แต่เขาก็ชมจุดแข็งเรานะ เขาบอกว่าเรามีความมองโลกในแง่ดี มีจิตวิญญาณ สุขภาพจิตใจดี
ก็เพราะเราใช้ AI ดูดวงไง มันเลยสุขภาพจิตใจดี
<laughs> โอเค โอเค เปลี่ยนเรื่องก็ได้ เขามีมุมมองเรื่องการเลี้ยงลูกในยุค AI ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การสอนให้เด็กรู้คำตอบ
แต่คือการสอนให้เด็กตั้งคำถามที่ดี ask great questions
ใช่ เพราะคำตอบน่ะ AI มันสร้างได้เป็นล้านๆ แต่คุณค่าของมนุษย์ คือการรู้ว่าจะถามยังไงให้เจาะลึก ถามยังไงให้ท้าทายคำตอบที่ได้มา เขาถึงกับบอกว่า เดี๋ยวเด็กจะเป็นคนสอนผู้ใหญ่เองว่า AI ใช้อย่างไร
อันนี้กูเห็นด้วย100%เลย แต่มันก็ย้อนกลับมาที่ระบบการศึกษาไทยอีกนั่นแหละ ที่บ่มเพาะให้เราห้ามถามและต้องเชื่อมาตลอด เราจะเปลี่ยนจากวัฒนธรรมการท่องจำไปสู่การตั้งคำถามได้ยังไง นี่คือโจทย์ที่ใหญ่กว่าการเอา AI เข้ามาในห้องเรียนอีกนะ
สุดท้ายเขาฝากคำที่ทรงพลังมากไว้คำหนึ่งคือ empowerment เขาบอกว่าใครก็ตามที่ใช้ AI เพื่อทำให้ผู้คนทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อน คนนั้นคือผู้ชนะ
Empowerment การมอบพลัง ฟังดูดีนะ แต่สำหรับคนไทยส่วนใหญ่ ตอนนี้ AI มันมอบพลังให้เราทำอะไร พลังในการเขียนอีเมลสวยๆ พลังในการหาแคปชั่นเด็ดๆ พลังในการถามว่าคืนนี้กินอะไรดี ซึ่งมันก็มีประโยชน์แหละ แต่
แต่มันยังไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง
ใช่ มันยังไม่ใช่การสร้างอนาคตของเราเอง มันเป็นแค่การตามโลกไปวันๆเท่านั้น บทสัมภาษณ์นี้เหมือนกระจกบานใหญ่เลยว่ะ มันสะท้อนให้เห็นศักยภาพที่น่าตื่นเต้น และในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงของประเทศเรา
คำถามสุดท้ายที่เขาและเราต้องถามตัวเองก็คือ เราจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หรือจะใช้มันเพื่อถามหาเลขเด็ดในงวดต่อไป
นั่นสิ แล้วมึงถาม Chat GPT หรือยังล่ะ ว่างวดนี้ออกอะไร <laughs>
<laughs> ยังเลย เดี๋ยวหลังอัดเสร็จค่อยถาม เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ชีวิตติดบั๊กก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ